ชีวิตคนเฮาึ้นๆลงๆเดียวกับวันเดียวกับคืนเดียวกับตื่นเดียวกับตายเดียวลำบากเดียกบสบายเดียก็ไล่เดียก็ดีเดียวก็ลาจากโลกนี้ฮีบทำแต่ความดีอย่าลังรอใจว่าเดียวจะหน่อยทำประเสริฐดี แต่จงเหตุในเวลาที่มีชีวิตยอยู่บนโลกนี้ถาจากโลกนี้ไปมันเหน็นบุได้หรสมมุติว่าเมียงามบทอเมียขยันหัวรวยมอทัวหัวเมียคนเดียวลูกเก่งบทอลูกกระตันอยูมีเงินดนฟ้า มอทอมีบันรเที่ยวปุ่นมีมูฮวงล้วงไร้มทอมีหมูที่จริงใจสวยเหลือกันคำคมคนจนอ่งเราชีวิตคนเฮาเติบโตในแบบเฮาเองงดงามแบบเฮาเองก็พออย่าไปสาคนอื่นเฮาเติบโตแบบคนอยากจนแต่มีความจริงใจ จำไว้ชีวิตคนเ้าในแต่ละวันกลัวจะผ่านไปได้ในแต่ละวันมันบง,ง่งายทำมาหากินแต่ละวันถาผู้ใดผู้เคยผ่านยาฟาว่าคนบโห่เราว่าเขาเป็นจังไงมันลำบากส,สํำใดสู้ไว้ก่อน อย่าพ่อย่อแพร่ทุกคนคนจนกันแต่ละวันต้องสู่เพื่อท้องเพื่อปากและอ่อครอบครัว